ข่าวสืบเนื่องกันเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ศาลฎีกาพิพากษาคดีนี้แหละครับ คดีนี้มีนายกอบจสงขลาซึ่งเป็นอดีตนายกนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับนายกเทศมนตรีเทศบาลสงขลาด้วย
อืม
เป็นผู้บงการฆ่านะครับและเมื่อวานนี้ศาล ฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ประหารชีวิต3ใน5ผู้ต้องหาครับ ศาลจังหวัดสงขลาอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีที่นายอุทิศชูช่วยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากับพวกรวมทั้งหมด7คนนะครับตกเป็นจำเลยในฐานความผิดจ้างวานฆ่าและร่วมกันฆ่าอดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาก็คือนายพีระตันติเสรณีเนี่ยแหละครับใช้อาวุธสงครามยิงถล่มจนเสียชีวิตที่หน้าสำนักงานสงขลาฟอรัม ถนนนครในเขตเทศบาลนครสงขลาเมื่อช่วงค่ำของวันที่7พฤศจิกายนย้อนกลับไปในปี 2555 นะครับเหตุการณ์นี้ เมื่อวานนี้ครับศาลอ่านคำพิพากษาผ่านทางระบบ video conference นะครับให้จำเลยฟังขณะที่อยู่ในเรือนจำครับขณะที่ฝ่ายญาติของนายพีระเองก็ยื่นคำร้องขอร่วมฟังคำพิพากษาด้วย คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาก่อนหน้านี้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดนะครับแต่ว่าต่อมาครับมีการยื่นอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ
คดีนี้อัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหารวม 7 คนเสียชีวิต 2 คนเหลือ
กับศาลชั้นต้นนะครับศาลอุทธรณ์พิพากษาประหารชีวิตนายอุทิศชูช่วยนายไพศาลหนูพันธ์นายชวนหมวดมี
5 คน ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง
แล้วก็ได้ให้จำคุกตลอดชีวิตกับอีก2ผู้ต้องหาคือนายกิติชูช่วยน้องชายของนายอุทิศและนายสุดขีดจันเขียวนะครับอันนี้จำคุกตลอดชีวิต ศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าจำเลยนั้นกระทำผิดจริงตามฟ้องครับที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นศาลฎีกาก็เห็นพ้องด้วยพิพากษายืนประหารชีวิต3จำคุกตลอดชีวิต2และอีก2คนนั้นเป็นผู้ที่จากไปแล้วนะครับ คดีนี้เป็นที่สนใจของชาวสงขลาเป็นอย่างมากครับเพราะว่านายพีระและนายอุทิศเนี่ยก็คืออดีตนายกเทศมนตรีผู้ที่เสียชีวิตกับอดีตนายกอบจผู้ที่เป็นผู้ต้องหานั้นเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนและเป็นผู้คู่หูทางการเมืองครับหลังจากที่นายอุทิศผันตัวเองไปสมัครนายกอบจแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ผลักดันให้นายพีระคือผู้เสียชีวิตเนี่ยไปลงสมัครนายกเทศมนตรีนครสงขลาจนได้รับการเลือกตั้งเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เป็นจุดแตกหักก็เพราะว่าโครงการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าเข้าทะเลสาบสงขลาเนี่ยแหละครับ
กว่า 3 ปีกับคดีสังหารโหดนายพีระตันติเสรณี อดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลา
ซึ่งเป็นโครงการของนายอุทิศแต่ว่านายพีระซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลาเข้าไปขัดขวางการทำโครงการนี้
ค่ำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2555 นายพีระถูกคนร้ายใช้อาวุธปืน M16 กราดยิงเสียชีวิตหน้าสำนักงานสงขลา
อืม
และหลังจากการตายของนายพีระนายอุทิศก็ต้องหยุดเส้นทางทางการเมืองของตนเองนะครับเพราะว่าไปพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งต่อมากับนายนิพนธ์บุญญามณีซึ่งเป็นนายกอบจสงขลาคนปัจจุบันเนี่ยแหละครับคดีนี้ในระหว่างการพิจารณาอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับว่า2คนเสียชีวิตไประหว่างการพิจารณาคดีเนื่องจากจำเลยนั้นถูกยิงเสียชีวิตครับนายอาทิตย์ด้วงมากและนายนิวัฒน์รัตแก้วนะครับ2คนทำให้จำเลยสุดท้ายตอนนี้เหลืออยู่เพียง5ซึ่งใน5นั้นก็3คนถูกตัดสินประหารชีวิตและ2คนจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
ฟอรัม ทันทีที่เกิดเหตุตำรวจตั้งประเด็นการสังหารเอาไว้ 4